สวัสดีครับ พี่น้อง เหตุการณ์สดๆ สดๆ ร้อนๆ เลยครับนี่ สดๆ ร้อนๆ เลย ติดโควิดหมดบ้าน ติดโควิดหมดบ้านพอ เออ ก็บ่ย้านดอก บ่ย้านดอก ติดโควิดธรรมดา พอแล้ว พอแล้ว พี่น้องบ้านคำพอกมาตรวจเบิ่งกัน ตรวจโควิดเนาะ ก็ติดบ่หลายดอก ติดประมาณนั้นจัก 80 คนนี่แหละ <laughs> เออ ประชากรมีอยู่ 200-300 คนนี่แหละครับ ติดอยู่ประมาณห้าหกคน บ่หลายดอกครับ ห้าหกคนนี่แหละครับ บ่ฮอด 80 ดอก เว้าเล่นซื่อๆ อันนี้ 2 ขีดแล้ว มึงกันห่างกู 2 เมตร อันเพื่อนตายก็ย่าดอก
มาเก้อกูหั่น
กูเป็นกูบ่ย้านนะ กูย้านมึงหั่น มันแพ้หลายคน กูผู้เดียว เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ้านคำพอก ไอ้ตาน้อย ตาน้อย เอาไปสิเลยก็บ่เป็นแต่เนาะ เจ้าผ่านอยู่เจ้า
ยังบ่จักเนี่ย กำลังตรวจอยู่นี่
เขาเจ้าน้องกวดได้ฟ้า
ไอ้ภาพแล่นใส่กูเมื่อกี้นี่ เจ้าน่ะมาหาข้อยอะ
<laughs>
มันเสี่ยงนำกันหมดเลย เลิกกันไปอยู่
ไปอันงานนี่หรอ งานศพนี่หรอ
จักงานศพจักดองแล้ว
ดองเพออีกบ่นี่
เออ ฮะ
ดองเพอ
ดองลูกกูแหละ
อันดองมะโต้งนี่อะ
โคมกัน เออ
มะโต้งนี่เอาเพอกันอีกบ่นี่
ฮะ
เอาไทยกันเลย
เอาไทยบ้านโนนติ้ว ดองแล่น กะย้อนนั้น เฮียนดีมาโคมนี่แหละ
คอยนี่เขาเจ้าว่า โอ้ย ถ้าน้อยเราคือบ่ฮอดทางนี้แน่ว่ะ
น้อย
ฮะ
เตรียมตัว ก็เอาเตียงเอาเติมมาเตรียมตัว ห่อในห่อข้าวต้มแล้วเตือนละ จัดงานเลยครับ จัดงานเล็กๆ นะ
ทางนี้เราติดโควิด
วันนี้บ่แล้ว วันนี้มีคนตายเด้อสั่น
โอ้ ตะกี้
เออ ตะกี้ตายอันนี้ โคมกันเลยเนาะ เฮ็ดแต่บ่ได้ พาคนก็สั่งยกเลิกไม่เตือนเลย วันนี้ไปปลงศพมาแล้วแลง กินตอนแลงหั่นล่ะ ก็บ่ได้ พากันซุมกันกินกันแล้ว
แล้วเลยมันมาจากศพก็มางานนี้มันเลยลามกันซึ่งกันเนาะ
สาเหตุนั่น
บัดนี้ลูกเต้าเรามาจากกรุงเทพฯ เหรอ
บ่เหลียว ลูกมาแต่สิงคโปร์พุ้นเนาะ
บ่ ลูกกันผู้เสียนะ
มาแต่อันกรุงเทพ แต่สน แต่บ่จักแล้ว
อันนี้เสียเลย
บัดนี้พันอันข่าวร้านในแจ่มเด้เป็น แจ่ม อบต. นะ ตอนระหว่างงานอยู่หั่นล่ะ เป็นแล้วพันอยู่เด็กน้อยเพิ่นเล่นนำกันเด็กน้อย มันท่าเด็กน้อยอันนั้นก็ได้ ก็เลยลามไปแล้วหาสาเหตุบ่ฮอดแล้วน้อย
เอา มันบ่เป็นอันตรายบ่ซุมื้อนี้
บ่จัก เออ ก็บ่เป็นเด้อ
บ่เป็นอันตราย บ่เป็นอันตราย บางคนก็ภูมิต้านทานสูงก็ทำไข้หวัดเนาะ แล้วไป
ก็ผมตัวละผม
เจ้าเด้ซั่น เจ้ายัง
ฮะ กูหันไปเรียก มันอยู่นำกัน มันเรียกได้เนาะ
แถมเป็นลูกอันเจ้าชายอีกเนาะ
ฮะ
แถมเป็นลูกชายอีกเนาะ มาแต่งงานมันเตลิดนะ
เออ
2 ขีดแล้ว
ฮะ
2 ขีดแล้ว
2 ขีดเหรอ
อันข้ามทางมานี่บ่เป็นอันนั้นเอา นี่ก่อน 2 เมตรเนาะ 2 เมตร 3 เมตรได้อยู่ดอก
มึงหั่นน่ะปิดหน้าเด้อหั่น ปิดตาเด้อหั่น มึงหั่นน่ะตาหันไปอีก
เอ้ย เอา ปลอดภัยทุกคนพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว บัตเตอร์ก็ย่านคือกันแล้ว บัตเตอร์ก็ได้ เอ้ย เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการที่รับชมนะครับเด้อ